มาครับมาดูเจ้าตัว Heli ของเราบ้างหรือว่าที่เราชอบเรียกมันว่า HELI นะครับผมตัวพวกนี้นะครับผมของใหม่เรานะ ของมาจาก Multi-X นะจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยให้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าที่จีนจะใช้เกรดไม่เหมือนบ้านเรานะครับผมเลยต้องจับการเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยเดี๋ยวเรามาลองดูตัวนี้รุ่น CPCD 30นะครับผม Q13 K2 นะครับผมรุ่น3 ตันนะครับผม5 Load Center 500 M 500ก็คือเป็นเสา2ท่อนนะครับ เดี๋ยวขับออกมาให้ดู มีงาด้วย นี่ครับผมตัวงา กับเสาจะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมเสา2ท่อนโฟล์คลิฟต์ตัวนี้นะครับผมคือเกียร์ออโต้นะฮะไม่ใช่เกียร์ manual นะสมัยนี้มันเป็นเกียร์ออโต้หมดเลยตัวนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบเอาไปติดหิ้งฟอกนะครับเพราะว่าเวลามันสูงๆเขาก็จะไปตักใส่พวกรถบรรทุกหลังรถบรรทุกอะไรพวกนี้ K2 ตัวนี้ก็คือเครื่องของเชิงชายนะผมเครื่องของ HELI เองผมน่าจะรีวิวพวกนี้ไปเยอะแล้วเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวจะลองมาวัด ขนาดจากตูดถึงไอ้นี่คร่าวๆนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ในสเปคอาจจะตรงที่สุดแต่อยากจะวัดให้ลูกค้าดูแบบคร่าวๆเลยนะจากตูดเนี่ยครับเนี่ยตูดถึงประมาณเสาเนี่ย ประมาณ2 เมตร 7โดยประมาณนะฮะพอ2 เมตร 7เสร็จก็บวกกับงาออกไปแต่ส่วนใหญ่แล้ว เวลาเราดูกันเราก็จะดูแค่นี้แหละแต่สุดท้ายมันต้องขึ้นอยู่กับงาอยู่กับของอีกต่างหากมันก็เลยไม่ค่อยเหมาะพวกนี้ไม่ค่อยเหมาะกับไปยกพวก rack ที่มี2ชั้น rack ที่มี2ชั้นหมายถึงตั้ง1ตั้ง2เนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าแถวนี้มันจะยกมันจะห่างกันแค่2 เมตร 5ถึง3 เมตรเท่านั้นเองพวกนี้อย่างน้อยต้องมี5 เมตรในการที่มันจะตีวงเลี้ยวเข้าไปนะฮะ ก็เลยเป็นปัญหาแต่เหมาะกับงานหนักๆข้างนอก ไม่ใช่ว่าไม่เหมาะกับงานนั้นแล้วจะไม่เหมาะกับอะไรเลยจะเหมาะกับงานหนักๆข้างนอกงานหนักๆข้างนอกหมายถึงอะไรที่บอกว่ายกไปใส่หิ้งฟอกก็จะตักพวกยางพาราตักหินตักอะไรอย่างเงี้ยครับให้กับ ใส่ขึ้นกับรถบรรทุกนะครับผมรถคอกรถอะไรพวกเนี้ย ก็จะใช้ตัวพวกนี้ขยับเข้ามาดูห้องเครื่องนิดนึงครับตัวนี้แต่ก่อน 4-5 ปีที่แล้วผมอาจจะพูดได้ว่าเป็นของใหม่นะ แต่ตอนเนี้ยเมืองไทยใช้เยอะมากตัวนี้คือเครื่อง 4C2 เป็น Common Rail Bosch นะครับผม Bosch ตัว Bosch นี่จากเยอรมันเลยนะครับ หัวฉีด Bosch เลยนะเป็นระบบไฟฟ้า พวกนี้มีปัญหา เช็คในกล่อง ECU ได้หมดเลยว่ามันเป็นปัญหาอะไรนะครับมันจะไม่เหมือนกับตัวอีกเครื่องยนต์หนึ่งแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะมีความจุกจิกของมันนิดหนึ่งแต่สุดท้ายก็อย่างว่าครับ Multi-X เราจัดให้ซ่อมให้ทำได้หมดทุกอย่างนะครับผมประกันนะครับผม3 ปีหรือ 2,000 ชั่วโมงเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยครับ ตัว CP CD 30 Q 13 K2 นะครับผม 3,000 กิโลกรัม M500 นะฮะ ร้านเรามี 2 สาขา แต่ถ้าโฟล์คลิฟต์ผมบอกมาดูที่สาขาเดียวเลยดีกว่า ที่สมุทรปราการบางนาตราดกม 18 ไม่อยู่ในป่าในหลืบนะครับผมติดถนนใหญ่ตรงข้ามศูนย์ซูบารุลูกค้าเข้ามา walk in เข้ามาได้เลย ไม่ต้องนัดก็ได้ แต่ ไม่อยากเสียเวลาท่าน โทรมานิดนึงว่าตัวนี้มีไหมตัวนั้นมีไหมนะครับ แต่ว่า ถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจอยากเข้ามาเลือกมาชมอะไรก่อนก็มาได้เลยครับ มีลิเธียมให้ชมด้วยเช่นเดียวกัน ครับ